ความคิดคน ซับซ้อนมากๆจนตัวเองก็แกะไม่ออกนะ ซับซ้อนจนตัวเองก็ไม่เข้าใจมัน จะหาความเข้าใจในความคิดตัวเองมันถึงต้อง ต่อสู้ดิ้นรนมาก ความคิดเกิดขึ้นมาจากตัวเอง ผูกมัดตัวเอง เหมือนสนิมเหล็กเกิดที่เหล็กแล้วก็กัดกร่อนเหล็กไปเรื่อย ความคิดของเราเอง เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจอะไรนะท่านถึงคลี่คลายมัน ความคิดนี้ทำไมมันมัดเรา ให้กระดิกกระเดี้ยไปไหนไม่ได้เลย มันเกิดขึ้นมาจากอะไร ความคิดบางประเภทเกิดมาจากความโลภมากเห็นแก่ตัวมาก ความคิดบางประเภทเกิดมาจากความเครียดแค้น ความไม่พอใจผลิตความคิดนี้ขึ้นมาความคิดหนึ่งเกิดขึ้นมาจากความโกรธความอิจฉาอาฆาตพยาบาท ค่อยๆ แกะมันออกมา ความคิดนี้เกิดจากความโลภโลภในอะไร ดูต่อไปเลยดูต่อไปเหมือนไฟได้จุดแล้วนี่มันจะลามไปลามไปให้มันหมด เมื่อจุดไฟติดแล้วนี่ พยายามป้องกันมันอย่าให้มันดับ พยายามให้มันลามไปให้มันสุดของมันไฟมันจะได้ดับเองดับแบบไม่เหลือเชื้อ เนี่ยพอเริ่มตั้งสติได้ ฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรกันรู้แล้วเฮ้ยความคิดนี่มันมัดตัวเองความคิดนี่มาจากไหน เฮ้ยเราอยากได้นั่นนี่ความโลภนะ เราโกรธอันนั้นเราเครียดแค้นอันนั้นเราอยากแบบนั้นเราไม่ต้องการแบบนี้ผลิตความคิดต่างๆขึ้นมา ความโลภนี่โลภในอะไรบ้าง โลภสิ่งนั้นเอาสิ่งนั้นมาดู ไฟจะไหม้ลามต่อไปไฟสติปัญญา มันจะตามเผาผลาญกิเลสเผาผลาญความจริงไปเรื่อย ความโลภตัวนี้ความโกรธตัวนี้เกิดมาจาก เรา คิดอย่างนั้นเราต้องการแบบนี้กับไอ้สิ่งนั้น โลภในเรื่องอาหารการกิน เป็นไง เอาอาหารมาพิจารณาดูซิอาหารนี่กินมาตั้งแต่วันเกิดจนถึงเดี๋ยวนี้เราได้บรรลุอะไรไปบ้างเนี่ย ทุกส่วนไหนดับไปมีแต่ทุกข์จากความหิวดับไปทุกส่วนอื่นอยู่ครบบริบูรณ์หมด สาระมันมีเท่านี้ อย่างนี้เป็นต้นนะเมื่อความโลภในอาหาร อยากแข่งแย่งเดินทางไปเสาะแสวงหา ชิมที่นู่นไปกินที่นี่ บรรเทาทุกข์ไปได้แค่ ความหิว อย่างอื่นไม่มีเลย ความทุกข์อย่างอื่นยังอยู่ครบถ้วน ความจริงเขามีอยู่อย่างนี้บรรเทาความหิวไปได้แป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปหิวกลับมาหิวใหม่ โอ้ความโลภนี่มันเกินเหตุเกินผลแล้วละว่ะ ดิ้นรนจนไม่ได้ มีสติปัญญาอะไรเกิดขึ้นมาเลยเนี่ย ความโกรธความหงุดหงิดความฉุนเฉียว อาฆาตมาตร้ายเอาค่อยดูไปแบบเดียวกันเนี่ย ดูสิ่งนั้นทำไมถึงโกรธมัน ทำไมถึงหงุดหงิดกับมัน ทำไมต้องการมันทำไมไม่ต้องการแบบนี้ทำไมไม่ต้องการแบบนั้น ทำไมอยากได้เฉพาะสิ่งนี้เอาหยิบสิ่งนั้นนั้นขึ้นมาดู สติปัญญาลามไปเรื่อย ยกตัวอย่างเรื่องเดียวมันเห็นง่ายๆอาหารอย่างเงี้ย อะไรบรรเทาหิวไปได้ชั่วคราว เพราะความโลภมันหวังจะเอาดิบเอาดีเอาอะไรอร่อย เอาหน้าเอาตา จะต้องการทุกสิ่งทุกอย่างจากไอ้สิ่งที่ช่วยบรรเทาหิวของร่างกาย โลภจนเกินพอดีดิ้นรนจนเกินพอดี เบียดเบียนกัน แข่งแย่งกัน ขวนขวายในสิ่งแค่นี้เพียงเท่านี้ขวนขวายซะจน ละเลยหัวใจตัวเอง ขวนขวายกับสิ่งเหล่านั้นจนละเลยหัวใจตัวเองมันแย่มากๆ เอาแล้วนะความโลภในสิ่งนี้มันค่อยเบาลงไป เมื่อรู้จักมันแล้วความโลภนี้ค่อยเบาลงไปเบาลงไป ความคิดซึ่งเกิดจากความโลภไม่ค่อยหายไปหายไป ที่มันมัดตัวเองไว้มัดหัวใจตัวเองไว้มันคลายออกไปมันสบายขึ้นมาแล้ว มันสัมผัสได้อย่างนี้ คลี่คลายออกได้มันเบา ส่วนนั้นเบาลงไปเลย เคยต้องดิ้นรนกระวนกระวายไปหานั่นหานี่มาไม่ละเฉย ความคิดกับสิ่งอื่นก็เหมือนกัน อะไรพาให้คิด อะไรเป็นต้นเหตุของมัน สาวไปเรื่อยสาวหาเหตุหาผลไปเรื่อย เดี๋ยวก็ไปเจอตัวการมัน มันไม่รู้จักสิ่งนี้เนี่ยไม่รู้จักว่าสิ่งนี้เป็นอนิจจัง มันเลยโลภมันเลยโกรธ ไม่รู้จักว่าไอ้นี่อนัตตานะมันจะเอาให้เป็นตัวเป็นตนของมัน โอ้ย ผลิตขึ้นมาทำลายตัวเองผลิตขึ้นมาถูกมัดตัวเอง ตัวไปไหนไม่รอดเลยดิ้นรนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ขัดข้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ หาสาระได้ไหมมนุษย์เรา ลงครัวอย่างนี้มันเอาตู้เย็นมามัดหัวใจมันไว้นะแต่ละคน ดูเถอะนะดูไปแล้ว คิดอะไรของเขาอ่ะ เนี่ยดูเลยเอาตู้เย็นมามัดหัวใจตัวเองไว้ ต้องการแบบนั้นต้องการแบบนี้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาอ้าว มันเกื้อกูลการปฏิบัติธรรมเหรอ เป็นเจ้าของมันเนี่ย หึงหวงมันเนี่ย โลภกับมันเนี่ย ปฏิบัติธรรมได้ดีไหมเจริญไหม ดูอย่างนั้นก็ทำไปได้นะ เนี่ยดูตัวอย่างดูเห็นไหมมันเกิดขึ้นกับเรากับท่านนี่แหละ จนไม่รู้ตัวเลยนี่เราโลภขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย เราขี้หวงขนาดนี้เชียวเหรอ เราไม่เห็นแก่เมตตาไม่เห็นแก่หมู่คณะขนาดนี้เชียวเหรอ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์มีความต้องการเหมือนเหมือนกันแหละแบ่งสรรปันส่วนกันให้ดีได้ไหม ตั้งหน้าตั้งจาถ้าทะเลาะกันเพราะไอ้ของในตู้เย็น ชิงพื้นที่ตู้เย็น ยังกับมันจะไปรบกัน รบกันจริงๆนั่นน่ะรบทางใจทางกายทางวาจาน่ะ ว่าชิงพื้นที่ตู้เย็นดูสิ <laughs> โอ้ยมันขำฝืดๆจริงๆนะ ขำด้วยความสังเวชนะ มันเป็นจริงๆเว้ย นี่ดูเอาเรื่องใกล้ตัวนะ อะไรจะขนาดนั้นนะเว้ยมันช่วยให้เราได้สมาธิไหมเนี่ย ได้พื้นที่ตู้เย็นทั้งหมดนะช่วยให้เราได้สมาธิไหม ให้เราได้ปัญญาไหม ไม่มีสักอย่างเดียว มีแต่เสริมกิเลส ภายนอกอย่างนั้นแท้ๆยังคว้ามาเป็นเรา ของของเรา พื้นที่ของเรา ภาษาอะไรจะไปละกายละเวทนา ละความเกิดความแก่ความตายภาษาอะไร เนี่ยมันต้องรู้จักคิดนะ ถ้าไม่คิดแล้วมันเปล่าประโยชน์จริงๆ มันพอไหมแบ่งกันพอไหมไม่พอเดี๋ยวจะเอาให้อีกตู้หนึ่ง ตู้ใหญ่หน่อยแล้วก็จัดการกันให้ดี ให้มันมาแย่งพื้นที่หัวใจไปทั้งหมดมันไม่ถูกเลยไม่ว่าผู้ใด เรื่องอะไรเอาไอ้นี่มาทำลายหัวใจตัว ฟังเทศน์เหมือนรู้เรื่องนะแต่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่รู้นะ โอ้ตายเว้ยไอ้ตู้เย็นมามัดหัวใจเรา ไอ้สิ่งอย่างนั้นแท้ๆยังคว้ามาเป็นตัวเราเป็นของเราตายวะ จะละอะไรได้กับร่างกายนี้กับธาตุกับขันธ์นี้จะไปละอะไรได้ยังไง ดูตามความเหมาะสมแบ่งปันกันเพื่อนทุกข์ด้วยกัน ที่ธรรมะเป็นของจริงตลอดกาลแต่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วเราไม่รู้ไง นี่ก็ท่านก็สอนอนัตตาไม่ใช่ตนอันนี้ไปคว้ามาเป็นตนเฉย ไม่คิดไม่รู้ตัว ยากที่สุดตรงนี้คือไม่รู้ตัวเลย กิเลสบังคับแล้วนั่นเนี่ย ผูกมัดตัวเองไว้นะ เอาไอ้สิ่งภายนอกนั้นมาเดือดร้อนในหัวใจอ้าวตายวะ เอาไอ้ตัวนั้น มาทุกข์มายากอยู่ในใจมันเข้าท่าเหรอเนี่ยเรา ไม่รู้ตัวไง ถ้ารู้ตัวมันไม่อะไรอะไม่อะไรมากมายก่ายกอง เวลามันเกิดที่ใจตัวเองมันยากที่สุดไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามโลภก็ไม่รู้ตัวว่าตัวโลภ อยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตัวก็ไม่รู้ ความอยากนี้จะนำทุกข์มาให้นะไม่รู้ ฟังเทศน์ฟังธรรมอ่านหนังสือไปต้องให้เข้าใจกับความจริงที่มันเกิดขึ้นกับหัวใจตัวกับความเป็นอยู่ของตัว มันตรงกันทั้งตรงกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่เราไม่เห็นมัน เรียนตำราได้หมดทุกอย่างจำได้หมดแต่เกิดขึ้นกับใจตัวตัวไม่รู้เนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเรียนตัวท่องจำได้นะ เกิดกับตัวเองแท้ๆตัวไม่รู้ ก็เลยเอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ใช้ให้เป็นปฏิบัติให้มันเนี่ยคุ้มค่าไหมว่าตู้เย็น สมมติเรื่องเดียวอย่างเงี้ย คุ้มไหมกับหัวใจเราที่เสียไป ดูพิจารณาดูให้ดี เรื่องทุกเรื่องมันเป็นแบบเดียวกัน อย่างน้อยที่สุดไปคว้าอย่างอื่นมาเนี่ยเสียหัวใจเราแล้วเนี่ย เสียพื้นที่หัวใจให้กิเลสไปแล้วนะ ไม่ควรเลย รู้ตัวขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย บุญกับบาปไปด้วยกันได้บุญมาหน่อยได้บาปไปนิดนึงแทรกกันไปอยู่นั้น ก็จะให้เป็นบุญล้วนๆมันไม่มี เอาไปไอ้นี่พวกนี้ไม่ต้องแต่งไอ้นั่นแล้วเหรอ ไม่ต้องขาวดำไม่ต้องดำเดิมอะไรใช่ไหมแค่สุภาพใช่ไหม แค่นั้นก็พอแล้วอะไรกัน มืดครึ้มไปหมด มันไม่ใช่ธรรมชาติของคน อะไรที่มันฝืนธรรมชาติมันอย่างนั้นน่ะ ธรรมชาติคนนั้นไม่ใช่จะมา นี่ใครมีใครบ้างมายกตัวอย่างให้ดูหน่อย ใครโศกเศร้าอยู่ตลอด10 วันมีไหม ไม่มีไม่น่าจะมี ไม่ใช่ธรรมชาติของมัน ไม่น่าจะมี โอ้หลายตัวเลยฮะ เสียงหนูเนี่ยไม่ใช่เสียงกระรอก อ่ะไปเมื่อไหร่นะเชียงราย นี่มาอยู่นี่กี่ปีเนี่ย3ไปโน่นอีกกี่ปี
อันนี้ยังไม่ทราบเลย
จนกว่าเขาจะไล่ออกเหรอ <laughs> ไปตู้เย็นเดี๋ยวให้เขาไปดูให้อีกตู้นึงแล้ว คราวนี้เรา ฆ่ากันเองนะ ไม่สนด้วยแล้วนะ โอ้ฆ่ากันคราวนี้ ชิงพื้นที่ตู้เย็น ต้องฆ่ากันด้วย มันถึงจะแน่ <laughs> ดูมันเถอะมันยอมเสียหัวใจตัวทั้งที่อยู่วัดอยู่วาทั้งที่บอกว่าเป็นนักภาวนา ยอมเสียหัวใจตัวให้ตู้เย็น <laughs> น่าขำไหมล่ะ ขำฝืดจริงๆ ตลกฝืด เอาไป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 